สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆป้าๆน้าๆที่เข้ามาชมคลิปเด้อค่ะ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ อันคลิปก่อนนี่เว้าไว้ว่าสิเอาข้างในบ้านมาให้เบิ่งพี่น้อง ข้อยก็ลืมไปเลยพี่น้อง ข้อยหาก็คิดพ้อ <laughs> ว่าได้เว้าไว้ว่าสิเอาข้างในมาให้เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง คาแต่ไปเล่นอันเฟซบุ๊กเรีลอยู่นะพี่น้องจ๋า ข้อยก็เลยลืมไปเลยเนาะ ข้างในบ้านก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ จะเป็นห้องโถงเนาะจ้ะ ห้องโถงกว้างๆเนาะ แล้วก็มีสองห้องนอนจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีห้องครัว แล้วก็มีห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ อันพ่อก็สินอนอยู่อันนี้ แล้วก็นอนอยู่ที่นอนเพิ่นน่ะเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้กลางคืนแล้วจ้ะพี่น้อง มืดแล้วเนาะ ก็คือว่าสิพากันนอนแล้วนะ แต่ว่าแอรอนบ่ทันได้อาบน้ำอยู่พี่น้อง เพราะว่าแม่แอบถ่ายคลิปวิดีโอพ่อใหญ่ไว้นะพี่น้อง ข้อยบ่ค่อยได้ไปบ้านนะพี่น้อง ข้อยก็เลยเก็บภาพพ่อไว้นะจ้ะพี่น้อง ก็บ่ได้คิดว่าจะได้เอามาลงยูทูบนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายทุกห้องไว้นะพี่น้อง กลายเป็นว่าได้ถ่ายแค่ห้องโถงห้องเดียวพี่น้อง <laughs> ห้องบ่ได้ถ่ายซ้ำ อันอยู่ในห้องก็สามีจะอยู่กับลูกเนาะจ้ะเนาะ ลาวเล่นคอมพิวเตอร์อยู่เนาะจ้ะเนาะ ส่วนอีกห้องก็จะหลานนอนจ้ะ หลานสาวนอนเนาะจ้ะเนาะ แอรอนมันก็สิแล่นเข้าแล่นออกหั้นนะพี่น้อง อันส่วนผู้อ้ายน่ะบ่ออกมาดอก เพิ่นอยู่กับพ่อ เพิ่นอยู่ข้างในเนาะจ้ะ บ้านก็จะหลังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อันเห็นน้อยๆแนวนี้เบิดหลายเลยพี่น้อง นี่บ้านข้อยนี่ ก็บ่แม่นหลังน้อย บ่แม่นหลังใหญ่ดอกพี่น้อง ไซส์ปานกลางเนาะ แบบงบบานปลายพี่น้อง ทำบ้านนะ ตั้งงบไว้เท่านึงนี่ งบมันบานออกไปเรื่อยๆ พี่น้อง <laughs> ผู้ใดเฮ็ดบ้านนี่ให้เตรียมเงินไว้หลายๆเด้อจ้ะ งบบานพี่น้อง <laughs> บ่อยากให้มันบานดอก แต่มันบานออกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ พ่อมันก็สินอนอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ยามมื้อแลงเนาะ ลาวก็สินอนฟังเพลงของลาว ลูกชายก็อันแล่นเข้าไปเอารองเท้าพี่น้อง เอามาตีแมลง เพิ่นว่าจักแมงอิหยังดอก เพราะว่าอยู่ในบ้านมันบ่ค่อยมีแมลงนะพี่น้อง ยุงก็บ่มี แมลงก็บ่มีเนาะ เพราะว่าอันติดมุ้งลวดรอบบ้านนะจ้ะพี่น้อง ข้อยเมือช่วงเดือนสิงหาเนาะพี่น้อง อากาศมันกำลังดีนะพี่น้อง อากาศบ่ร้อนเกินไป แล้วก็บ่หนาวเกินไปเนาะจ้ะเนาะ ฝนก็บ่ค่อยตกนะพี่น้อง ข้อยไปงวดนี้ก็ไคอยู่จ้ะ บ่ค่อยป่วยกันเนาะจ้ะเนาะ ก็มีแค่แอรอนป่วยนิดๆหน่อยๆจ้ะพี่น้อง ที่นอนอันนั้นก็มาปูถิ่มไว้จ้ะ เพื่อหลานๆน้องๆหนูๆมานอนเล่นนำลาวเนาะจ้ะเนาะ กลางค่ำกลางคืนจั่งซี้นะ ก็สิมานอนเล่นข้างนอก แอรอนเจเดนมันก็สิออกมานอนกับพ่อใหญ่จั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าลาวนอนคนเดียวจั่งซี้ บางเทื่อหลานๆก็มานอนนำจ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยอยู่ข้อยห้ามให้เปิดเพลงพี่น้อง เพราะว่าข้อยนอนบ่ได้ <laughs> ถ้าข้อยบ่อยู่นี่ลาวเปิดเพลง เขาว่าถ้าข้อยอยู่นี่ลาวบ่เปิด เพราะว่าลาวเกรงใจเคิร์ก สามีข้อยนะจ้ะพี่น้อง <laughs> ลาวก็เสียบซาวเบ้าเอาฟังอยู่ในหูลาวนะจ้ะเนาะ ตอนนี้มันกลางคืนเด้อพี่น้อง ข้อยบ่รู้ว่ามันกี่ทุ่มเนาะ ตอนข้อยถ่ายนี่ ข้อยกะแอบถ่ายคลิปพ่อใหญ่เก็บไว้ซื่อๆนะจ้ะ พ่อข้อยนะพี่น้อง เพราะว่าโดนๆได้กลับบ้านเทื่อหนึ่งก็ถ่ายแบบแอบถ่ายนะจ้ะพี่น้อง ลาวบ่เห็น ลาวคาตั้งแต่งมโทรศัพท์ลาวกับเพลงลาวนะพี่น้อง <laughs> ข้อยก็เลยแอบถ่าย กลายเป็นว่าข้อยได้เป็นคลิปมาลงยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพวกแต่ข้อยบ่อยู่ก็เป็นตาอีโตน ตาอีโตนเด้นะพี่น้อง พ่อข้อยนะ ลาวนอนอยู่ผู้เดียว แบบนั่งอยู่ผู้เดียวโจโคจั่งซี้นะ อยู่เรือนหลังนี้ผู้เดียวนะพี่น้อง เพราะว่าน้องๆหลานๆก็มาแหน่บ่มาแหน่ มาเขาก็นอนบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าลาวเปิดเพลงไง เพราะว่าเขาต้องไปโรงเรียนไง เด็กน้อยไงพี่น้อง บอกก็บ่ได้เด้บัดนี้ บอกเด็กน้อยไปบอกผู้เฒ่าเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าก็นอนบ่หลับนะ ถ้าบ่เปิดเพลง ก็เลยเป็นแบบว่าได้อยู่ผู้เดียวซะซั้นบาดนี้ <laughs> พี่น้อง ตอนนี้ตอนเช้าเด้นี่ ตอนเช้าแล้ว ตื่นแล้วพี่น้อง ลาวก็พับหมอน พับผ้าห่มลาวเรียบร้อยเนาะ เปิดหน้าตงหน้าต่างเรียบร้อย แล้วก็ปิดแอร์พี่น้อง ลาวก็สิไปบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเช้า มีแต่ข้อยกับพ่อเด้นี่ตื่นพี่น้อง แต่ตอนเช้านี่เนาะ สามีกับลูกยังบ่ทันได้ตื่นจักคนอยู่ แล้วก็หลานก็บ่ทันได้ตื่นเนาะจ้ะเนาะ เจเดนมานอนกับพ่อใหญ่จ้ะพี่น้อง เพราะตอนเช้ามันก็แล่นเข้าไปนอนนำพ่อมันอยู่ในห้อง เพราะว่าพ่อใหญ่เปิดหน้าต่าง เปิดประตู ปิดแอร์นะพี่น้อง มันสว่าง มันนอนบ่ได้ มันก็เลยหนีเข้าไปนอนอยู่ในห้องนะจ้ะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ก็สิไปบ้านหลังพุ้นพี่น้อง ไปกินกาแฟเนาะ ข้อยก็สิตามลาวไปล่ะพี่น้อง ไปนั่งกินกาแฟนำกันอยู่พุ้นล่ะ กาแฟก็ข้างบ้านนั่นล่ะจ้ะ ซื้อกาแฟข้างบ้านเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าขายอยู่ข้างบ้านน่ะ เฮ็ดแซ่บๆพี่น้อง บ่แพงเด้ แก้วละ 20 เหรียญ โอ้ แก้วละ 25 นะพี่น้อง โอ้ย 20 หรือ 25 นี่ล่ะ ข้อยก็หลงพี่น้อง <laughs> กลับออกไปเนาะจ้ะเนาะ ลาวสิไปกวาดบ้านลาวพี่น้อง เพราะว่ายามมื้อเช้ามาลาวก็สิไปกวาดตารางเรือนลาวแหมพี่น้อง ทุกมื้อทุกมื้อไปกวาดตารางเรือนนะ บ่มีอิหยังก็กวาดพี่น้อง เพราะว่าคนสะอาดอะแหมพี่น้อง <laughs> กวาดเช้ากวาดเที่ยงกวาดแลงเนาะ ผู้ใดถิ่มอิหยังลงก็บ่ได้ เก็บอยู่เบิดมื้อจั่งซี้นะพี่น้อง รักความสะอาดเนาะ ตอนข้อยไปนี่พี่น้อง ลำไยดกดก ลำไยหลายแฮง แล้วแบบเปลือกลำไยจั่งซี้ ลาวบ่ให้ถิ่มใส่ตารางเรือนเด้พี่น้อง เพราะว่าแมงวันนะพี่น้อง แมงวันมันหลายนะ ถ้าเกิดถิ่มเปลือกลำไยนะ ต้องเอาใส่ถุงมัดดีๆ แล้วก็ถิ่มลงถังขยะจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่ผู้เดียวเนาะ ก็ง่อมๆ แง้มๆ ผู้เฒ่าแหม หลังจากกวาดตารางเรือนลาวแล้ว ลาวก็สิไปเปิดเพลงฟังนะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีเพื่อนรุ่นลูกมานั่งมาเล่นนำจั่งซี้นะพี่น้อง ก็อยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ง่อมๆ เพราะว่าบ่มีคนอยู่นำเนาะ อยู่ผู้เดียวจั่งซี้นะ แต่ว่าก็มีน้องสาวข้อยอยู่อยู่พี่น้อง แบบว่าหาข้าวหาน้ำให้ลาวกินนะ แต่ว่าเขาอยู่ไร่อยู่นาจั่งซี้นะ เขาสิมาส่งข้าวลาวตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนแลงจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง น้องสาวข้อยลาวก็ยุ่งเนาะ ลาวยุ่งนำไร่นำนา นำงัวนำควายลาวนี่ล่ะพี่น้อง ไหนจะลูกอีกสองคนยังน้อยเนาะ นั่นแหละ ก็มาส่งข้าวส่งน้ำอยู่จ้า ยามมื้อเช้า ยามกลางเที่ยง ยามมื้อแลงข้อยก็สินั่งอยู่นี่ล่ะจ้ะ พวกลูกข้อย ผัวข้อย หลานๆ ก็สิมาเต็มอยู่แคร่เรือนนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินกันเนาะ ก็จะมาจุ้มกันอยู่เรือนหลังนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง บ้านหลังข้างในส่วนมากจะนอนอย่างเดียวเนาะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดหยัง <laughs> ถ้าเรื่องกินเรื่องใช้ชีวิตจริงๆ อยู่บ้านหลังนี้จ้ะพี่น้อง บ้านหลังนั้นเอาไว้แค่นอนอย่างเดียวเนาะ ข้อยมานี่พี่น้อง ลาวก็คิดฮอดข้อยเป็นพิเศษ เพราะว่าข้อยอยู่ไกลกว่าคนอื่นนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็คิดฮอดหลานนำ บ่ค่อยได้เห็นจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมทุกๆ คลิปค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ